สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูอึ่งอ่างนะครับ รุ่นนี้อายุจะสองเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับ เพิ่งให้ปวกนะครับ นี่ครับ ให้ปวกเขาเป็นอาหารนะครับ นี่ครับ ตัวโตแล้วนะครับ นี่ครับ กินปวกเก่งมากเลยครับ นี่ครับ อึ่งอ่างนะครับบ่อนี้ไม่ใช่อึ่งเผานะครับ บ่ออึ่งเผาจะอยู่ต่างหากนะครับ นี่ครับ อึ่งอ่างนะครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นปวกนะครับ นี่ครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ต้นทุนไม่มีนะครับ อาหารก็หาตามธรรมชาติครับ หาปวกให้อย่างเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาจะขึ้นมารอกินปวกเลยนะครับ นี่ครับ อัปเดตให้ดูนะครับ นี่ครับ เลี้ยงง่ายนะครับ อึ่งอ่างจะโตเร็วกว่าอึ่งเผานะครับ กินปวกเก่งนะครับ นี่นะครับ บ่อที่ผมเลี้ยงนี่จะเป็นบ่อท่อร้อยนะครับ บ่อปูนท่อใหญ่นะครับ กว้าง หนึ่งเมตรนะครับ เป็นท่อร้อยนะครับ เลยเอาอึ่งอ่างมา ลงบ่อขุนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กินปวกเก่งมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็โตแล้วนะครับ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือแล้วนะครับ นี่ครับ อึ่งเลี้ยงเขาจะไม่จำศีลนะครับ ให้อาหารเวลาไหนเขาก็จะขึ้นมากินเลยนะครับ ไม่ว่าตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นก็ขึ้นมากินนะครับ นี่นะครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นปวกอย่างเดียวนะครับ ดูครับ ดูเขากินปวกครับ เลี้ยงง่ายนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สองวันให้อาหารหนึ่งครั้งก็ได้นะครับหรือให้วันละครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่เรามีเวลาให้นะครับ จะให้เช้าเที่ยงเย็นหรือตอน ค่ำๆก็ได้นะครับวันละหนึ่งมื้อนะครับ อาหารที่ให้ผมให้กินปลวกอย่างเดียวนะครับเลี้ยงง่ายโตเร็วครับอึ่งอ่างครับ นี่ครับโอเคมากๆครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ดูจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ